ผมได้รับปัญหาจากคนรอบข้างนะครับว่าเขาทานผักวันหนึ่งนะทานน้อยมากเลย ลูกหลานไม่ค่อยชอบทานผัก มีปัญหาเรื่องการทานผักมาก แล้วก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพครับว่าจะได้วิตามิน ได้สารอาหารครบไหมอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็รวบรวมปัญหาพวกนี้นะครับ ก็มาคุยกับทีมวิจัยเราว่าเออทำยังไงถึงเราจะสร้างสินค้าชนิดหนึ่งนะครับ ที่มีสารอาหาร มีแร่ธาตุครบสำหรับตอบโจทย์สำหรับคนที่มีมีปัญหาเรื่องการทานผักผลไม้นะครับ ก็เลย คิดค้นวิจัยจนได้สินค้าชนิดหนึ่งครับ ออกมาเป็น เวจจิเอ็กซ์ นะครับ
ใช่ ซึ่ง เวจจิเอ็กซ์ อะค่ะ มีผลไม้มากถึง ยี่สิบหก ชนิดนะคะ แล้วก็เรื่องวิตามินเนี่ยก็คือมากมากถึง ห้าสิบห้า ชนิดด้วยค่ะ
ใน เวจจิเอ็กซ์ นะครับ เรามีการใช้นวัตกรรมที่เรียกว่า genuclean นะครับ เราเป็นเจ้าแรกของประเทศไทยนะครับ ที่นำเข้า จากประเทศเยอรมัน นวัตกรรม genuclean นะครับ จะช่วยขับล้างสารพิษนะครับ แล้วก็เติมวิตามินให้ให้เข้าสู่ร่างกาย ที่สำคัญคือรสชาติทานง่ายหอมอร่อยด้วยนะครับ
แล้วในปัจจุบันนี้นะคะ หมอคิดว่าการทานอาหารให้ครบถ้วนแล้วก็หลากหลายเนี่ยเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้เราไหนจะทำงานไหนกว่าจะกลับบ้าน การที่แบบเราจะได้สารอาหารให้ครบเนี่ยหรือว่าการเตรียมอาหารให้ได้ครบเนี่ยมันทำได้ยาก เพราะฉะนั้นหมอคิดว่าถ้ามีผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวช่วยที่ให้ให้เราเนี่ยได้สารอาหารที่ครบถ้วนแล้วก็หลากหลายเนี่ยก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ
อยากให้ทุกคนลองทานนะครับ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เวจจิเอ็กซ์ ครับ